Good morning Bangkok สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีสายๆวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ อีคนรวย อีมาดาม อีลูกไผ่สะใภ้ดีเด่นกับบักลูกชายดีเด่นเนาะค่ะเนาะ พากันไปยามพ่อปู่ว่าซั่นว่า แล้วก็มาโฆษณาให้คนฟังว่า เบิดท่อนั่นท่อนี่ แล้วก็มาเว้าใส่คน พอคนจับได้ไล่ทัน แล้วก็หาว่าเขาใส่ร้าย หาว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์ หาว่าเขาดูถูกเจ้าของ หาว่าช่องแฉ หรือว่าหาว่าคนไปเม้นบ่ดี หรือว่าคนเว้าใส่เจ้าของว่าเจ้าของนี่สิไปหาหยิบหายืมเงินทองนำพ่อปู่นำแม่ย่าไปจั่งซี้นะค่ะ นี่คือสันดานตอลบตอแหลของพวกมันนั่นแหละเนาะ วิธีหากินของพวกมัน วิธีเรียกยอดวิวและเรียกดราม่าเนาะค่ะเนาะ ผ่านมาจักว่าจักปีสันดานก็คือเก่า กูสิบอกให้เด้อ ถ้าเกิดว่าต้นสายปลายเหตุจุดกำเนิดเลย สูบ่ด่าพ่อด่าแม่คนนะ การทำยูทูบนี่บ่มีผู้ใดเขาว่าดอก มันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคน แต่ว่าจุดกำเนิดคือสูด่าพ่อด่าแม่คนเด้อ อีต่างด้าวตัวนี้มันมาด่าพ่อด่าแม่คนเนาะค่ะ นี่ อันนี้เว้าแต่มันเฉพาะคนเดียว อีคางคก แล้วก็ผัวมันบ่บอกบ่สอนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปล่อยให้เรื่องราวมันบานปลายมา แล้วทีนี้พฤติกรรมก็ออกจากตัวเจ้าของเบิดทุกสิ่งทุกอย่างล้วนๆเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นลูก บ่ว่าสิเป็นผัว บ่ว่าสิเป็นเมีย บ่ว่าสิเป็นแม่ บ่ว่าสิเป็นพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นหลาน ถ่ายทอดออกมาให้คนเบิ่ง พอคนวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็รับบ่ได้ แล้วก็หาว่าเขาใส่ร้าย หาว่าเขาด่า หาว่าโดนกระทำ หาว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์ หาว่าคนด่าลูกเจ้าของ ด่าแม่เจ้าของ เว้าไปได้บาดทีนี้ ผลสุดท้ายกูบ่ผิดจั่งซี้แหมค่ะ ลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคม อีต่างด้าว อีคางคก ว่ามึงแค่คนเดียวนะ มึงสิชักสิเหิมเกริมเกินไป ขับรถประเจิดประเจอนะ ถึงมึงสิบ่ถ่ายคลิปลงให้คนเห็น แต่ว่าพวกกูรู้ พวกกูก็บ่ได้โง่ เพราะว่าหยัง เพราะว่ากฎหมายบ้านพวกกู เมืองไทยเป็นบ้านเกิดเมืองนอนพวกกู เป็นหยังพวกกูสิบ่รู้ว่ามึงขับรถนะ มึงขับรถ มึงขับรถ บักผัวมึงเป็นคนบรรยายนะ มึงบ่มีใบขับขี่ มึงบ่สามารถสิขับรถได้นะ ออกถนนหลวงเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นหยังมาจั่งซี้ นั่นหมายถึงชีวิตของคนอื่นนำนะ กูสิบอกให้ นั่นคือภัยสังคมนะคะเนาะ แต่ว่าพวกเฮาน่ะ จับบ่ได้ไล่บ่ทันพวกมันเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าล่ะ มันพากันบ่ได้ถ่ายให้เฮาเห็นตรงๆว่ามันเป็นคนขับ แต่ว่าเฮารู้ว่ามันขับ แล้วผัวมันบรรยายเนาะค่ะเนาะ จนไปฮอดตลาด แล้วก็บ่แม่นครั้งเดียวที่มันขับ ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ขอความร่วมมือซอยๆกันเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ดักมันทุกวิถีทาง ก็รู้อยู่ว่าทุกคนเฮ็ดตามความสามารถเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่ทันได้ถึงเส้นมันขาดสะบั้นซื่อๆดอกค่ะ แต่ตอนนี้มันก็สิเป็นสิตายแล้ว ตายทั้งเป็นแล้วเนาะ เฮาก็เฮ็ดต่อไปค่ะ อุดมการณ์เดียวก็ยังคือเก่า กูสิบอกมึงให้เด้อ อีคางคกนะ บักปากบาน การที่สูสิไปหาพ่อหาแม่สูนี่ มันบ่แม่นเรื่องผิด แต่ว่าสิ่งที่สูออกมาเว้ากับสิ่งที่สูกระทำมันย้อนแย้งกันเด้อ กูสิบอกให้ สูตอแหล สูตั๋วคน แล้วสำคัญประเด็นหลักๆ เลยจุดกำเนิดสู คือสูด่าพ่อด่าแม่คน สูดูถูกคน แล้วเวลาเขาวิพากษ์วิจารณ์ สูรับบ่ได้ สูว่าแต่คนไปใส่ร้ายสู สูว่าแต่คนไปวิพากษ์วิจารณ์ ไปด่าลูกสู ด่าหลานสู ด่าแม่สู ด่าพ่อแม่พี่น้องสู แต่ว่าสิ่งที่สูเอามาลงโซเชียล มันกะบ่สามารถที่สิไปห้ามให้คนวิพากษ์วิจารณ์ได้ เพราะฉะนั้น สูก็รับกรรมรับเวรต่อไปเด้อ พวกกูบ่หยุดดอก พวกกูบ่ออกจากจุดตรงนี้ ตราบใดที่สูยังลอยนวล ตราบใดที่สูยังหาแดกทางยูทูบอยู่เด้อ กูสิบอกให้เด้อ ส่วนพ่อสูแม่สู สูสิปล่อยให้อดให้อยากเป็นเรื่องของสู เพราะว่าพวกกูบ่แม่นเรื่องของพวกกู บาปก็คือสู อดอยากอดกิน ขึ้นชื่อว่าลูกทรพี ลูกผีเปรต ลูกอกตัญญูก็คือสู ซึ่งบ่ได้เกี่ยวกับพวกกู พวกกูมาแฉความตอแหล เอาความชั่วของสู เอาความโกหกตอแหล เอาความหยาบคาย เอาความสะทุนของสูออกมาตีแผ่นะ พวกกูโฟกัสตรงนั้น อีขี้คุย อีขี้โม้ ประสาซื้อปลาหมึกโลหนึ่งก็ยังบ่กล้าแบ่งให้พ่อปู่กับแม่ย่าสะแตก แต่ว่าออกมาโฆษณาว่าเจ้าของเบิด 20,000 มึงเอาสภาพแบบมึงนั่นบ่เบิด 20,000 อีขี้ทุกข์ฮะ อีขี้ยาก อีขี้คอก เดี๋ยวกูมาจัดมึงอีกเด้อ มึงอย่าตอแหลค่ะ อีสัตว์